มิ้นต์ ชาลิดาถึงกับหน้าเสียพาไฮโซภูผาเข้าโรงพยาบาลด่วน แน่นอนจ้ะไม่มีใครไม่รู้จักเขาคนนี้ภูผาเตชะณรงค์ลูกชายคนเล็กของคุณไพวงษ์และคุณภัสราเตชะณรงค์แห่งอาณาจักรโบนันซ่าและเป็นน้องชายของสงกรานต์โดยที่ผ่านมาเราจะเห็นความเคลื่อนไหวของหนุ่มภูผากับแฟนสาวมิ้นต์ ชาลิดาอยู่บ่อยครั้งผ่านอินสตาแกรมอย่างล่าสุดพบว่าสาวมิ้นได้รีโพสต์ภาพนาทีที่ภูผาอยู่บนเตียงคนไข้โดยมีข้อความระบุว่าจุดจบสายแข็งในภาพพบว่าสาวมิ้นมีอาการน่าเสียไม่น้อยเลยล่ะค่ะโดยเหตุการณ์นี้เกิดอุบัติเหตุหลังจากที่ภูผาลงตีแบดในสนามนั่นเองล่ะค่ะ